มี MM มาขายด้วยนะคะ อันละ 1 ยูโรค่ะ MM ใครอยากกิน MM เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปตลาดนัดกันค่ะ ตื่นขึ้นมากันแต่เช้า แล้วก็อย่าลืมเอาถุง แล้วก็เอารถเข็นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันค่ะ แล้วก็วันนี้วารุตาก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้เราช้อปบ้าง แต่อย่างไรแน่นอนค่ะ ต้องล้นรถเข็นแน่นอนไปกันเลยค่ะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 13 องศานะคะ อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวกันมาด้วยล่ะ สามีไปเก็บขวดแล้วค่ะ วันนี้ข้างหน้านู้นเขากำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ เขาก็เลย เข้าไปส่งวารุตาใกล้กับตลาดนัดไม่ได้ วารุตาก็ต้องเดินไปเองค่ะ นี่คือรถไฟฟ้านะคะ กำลังชาร์จแบตอยู่ อุ้ยพระอาทิตย์กำลังมา ได้ยินเสียงระฆังดังเงงงางเงงงาง นี่คือ จุดก่อสร้างนะคะ ทำให้รถเข้ามาไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ไกลเราเดินไปได้ค่ะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 13 องศาหนาวนะคะ ทุกคนใส่เสื้อกันหนาวกันมาด้วยค่ะ ถึงแล้ว อุ้ยวันนี้คึกคัก คึกคัก ใครที่อยากรู้ว่าวารุตามาซื้อของที่ไหนนี้ค่ะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ ไปกันค่ะ โอ้ย วันนี้ คึกคัก ฝั่งนี้คึกคัก ไปกันเลย อุ้ย นู่นร้านดอกไม้มาแล้วโอ้ยวันนี้คึกคัก คึกคัก ร้านขายผักมุมนู้นก็คึกคัก อุ้ยมะเขือเทศเต็มเลย อุ้ยกำลังมีลูก เต็มไปหมดเลยค่ะ นู่นคือต้นอะไร อ๋อ อันนี้คือต้นพริกหวาน เพิ่งเห็นค่ะเนี่ย เหมือนกับต้นถั่วเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ โอ้ยนี่ต้นอันนี้ต้นละ1 ยูโร 50 Winterdienst อ๋อ 4 ยูโร ข้างบนนู้น1 ยูโร 50 ไปค่ะ ไปดูอาหารเช้าของเรากันก่อน นี่ค่ะเจ้าของร้าน เป็นคนเวียดนามกับตัวเล็กนิดเดียว นี่ค่ะตะกร้า เอารถของวารุตามาวางไว้มุมนี้ก่อน แล้วก็นี่ อันนี้เป็น Zwiebel อันละ1ยูโรนะคะ เป็น Zwiebel ที่เขาแห้งค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันละ50เซน อ๋อ เป็นซุปค่ะ อันนี้ถั่วรุตาเห็นถั่วเมื่อไหร่แล้วชอบมาก อันเท่าไหร่คะเนี่ย เขาบอกว่าอันนี้50เซนเมื่อ50เซนวารุตาขอซื้อหน่อยค่ะ เรื่องถั่วเป็นเรื่องที่แบบอดใจไม่ไหวจริงๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้ chili mix 70เซน วารุตาขอเอาถั่ว Linsen นี่ก็50เซนเหมือนกัน อันนี้เป็นอันนี้ ขอถั่วแดงแล้วกันค่ะ ได้แล้วค่ะ ถั่ววารุตาเอามา6กระป๋องเลยค่ะ วารุตามีแล้วค่ะ ตัวนี้เขาเรียกโตลิตัสค่ะ1ยูโร3อัน2ยูโร50ค่ะ ซอส4อัน2ยูโร อันนี้เป็นคริสต์ซอส ซอสสำหรับ จิ้ม มันฝรั่งทอดนะคะ เฟรนช์ฟราย ไปต่อค่ะ ไปต่อ ฝั่งนี้ก็มีแต่ ของนี่วารุตาเจอกะทิอีกแล้วค่ะ3อัน2ยูโรค่ะ ฝั่งนี้ก็มีแต่ขนมค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกดองค่ะ นี่คือแยมนะคะ เขาบอกว่ามีน้ำตาลน้อยเขาเรียกว่า 50% เลยนะคะ นี่เป็นของอิมเบียน อันนี้ของอภิคอตค่ะอภิโคสนะ อันละ1ยูโร50ก็อันละ50บาทกระปุก ขวดละ50บาทค่ะ ขนมแบบนี้แม่ย่าชอบมากๆเลยค่ะ อันละ1ยูโร นี่ค่ะ แล้วก็นี่วารุตาตั้งใจจะซื้อไปให้แม่ย่าด้วยอันนี้ ขนมนี้อร่อยมากเลยนะคะ วารุตาซื้อไปแล้วก็ติดใจ อันละ1ยูโรค่ะ ซอสตัวนี้ มาโยนะคะ2อัน1ยูโรค่ะ เดี๋ยววารุตาเอาไป2อันค่ะ มาดูนมนี่นะคะ2อัน1ยูโร50นี่ค่ะ อันนี้เป็นซอสที่ใช้ผัดนะคะ ของ บ้านเราค่ะ ของคนจีนอันละ1ยูโร ส่วนตรงนี้มัสมั่นเครื่องแกงต่างๆนี่นะคะ ก็ยังอยู่นะคะ1อัน1ยูโรค่ะวารุตาเจออัคทีเวียตัวนี้ชอบมากอันละ1ยูโรขอเอาก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะ คานอชชี่ นี่ค่ะ อันละ 50 เซนต์วารุตาขอเอาไปทำของหวาน 1 ถุงค่ะ ส่วนเส้นหมี่ตัวนี้ก็ 50 เซนต์เหมือนกัน เดี๋ยวซื้อเอาไปผัดหมี่ให้แม่ย่าค่ะ โยเกิร์ตชุดนี้นะคะ เขามัดเป็นถุงๆเลยนะคะ ถุงละ 2 ยูโร 3 ถุง 5 ยูโรนี่ค่ะ เป็นถุงๆเลย อยากได้แบบไหนก็ หยิบจับกันไปได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้เหมือนกันพุดดิ้ง 4 อัน 2 ยูโรค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันโยเกิร์ตเป็นมูสลี่นะคะ 4 อัน 2 ยูโรค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นชนิเซลพุดเดิ้ลมาจาก ไก่นะคะ พุดเดิ้ลก็คือไก่งวง 6 ยูโร 50ค่ะ 2 อัน 11 ยูโร วารุตาจัดไปเลย 2 แพ็คค่ะ นี่คือของโปรดของลูกและสามี 1 กล่องกล่องละ 2 ยูโร 2 ยูโรก็70 กว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้เชรามองอันละ 1 ยูโร แฟนชอบวารุตาเอาไปสักหน่อยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นชีสนะคะ อันละ 1 ยูโรนี่ค่ะ วารุตาขอเอาไปสักหน่อยค่ะ วารุตาเอาชีสนี้นะคะ 1 อัน 1 ยูโร ส่วนตัวนี้ 2 อัน 1 ยูโรค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อไก่นะคะ ตัวนี้เป็น Kräuterbutter นะคะ เป็นเนยที่ใส่เครื่องสมุนไพร อันละ 1 ยูโรค่ะ ส่วนชีสนี้นะคะ 1 อัน 1 ยูโร 50แบบนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตที่ผสมวิสกี้ค่ะ แพ็คละ 1 ยูโรค่ะ ตัวนี้ซาลามี่นะคะ 1 แพ็ค500 กรัมนี่ 3 ยูโร 50อันอย่างใหญ่ใหญ่มากๆเลยค่ะซาลามี่ เขาจะมีที่แขวนให้ด้วยนะคะ 3 ยูโร 50ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นช็อกโกแลตค่ะ กล่องละ30 ยูโร360 บาทค่ะรีบนะคะ 1 ขวดนี้นะคะ 1 ยูโร 50ค่ะ 2 ขวด 2 ยูโร 50 olive ค่ะวารุตาได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดินกันต่อเลย มีอะไรให้วารุตาต่อมั่ง ร้านนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าค่ะ มีเสื้อผ้าเด็กมีรองเท้าเต็มไปหมดเลยค่ะ มีอะไรมั่งเนาะ เสื้อผ้าของมัน วารุตาหอมเหมือนปลาหมึกย่าง วันนี้มีแดดค่ะ เดินกันแบบสบายใจกันเลยค่ะวันนี้ แต่อากาศค่อนข้างหนาวก็อย่างที่บอกนะคะ ใส่เสื้อกันหนาวกันมาด้วยนะคะ หอมเหมือนปลาหมึกย่างที่ริมชายหาดเลยค่ะ หอมมาก ร้านนี้ ร้านขายปลาอาหารทะเล โอ้ยหอมหอม ไข่ปิ้งย่างปลาหมึกเนี่ย แดดเริ่มมาแล้วค่ะ ร้านนี้เขากำลังยังจัดร้านกันอยู่เลยนะคะ ร้านนี้ขายเสื้อผ้ามือสองค่ะ การซื้อเสื้อผ้ามือสองเราก็ต้องดูคนขายด้วยนะคะ เพราะว่า บางครั้งคนขาย ก็ขายแพง บางครั้งเขาก็ขายถูกเราก็ต้องดูคนขายเป็นหลักค่ะ แล้วเสื้อผ้าเขาต้องดูคนขายด้วย ถ้าเขาเป็นคนชอบแต่งตัว เราก็จะเห็นว่าเสื้อผ้าของเขาก็มีแต่สวยๆค่ะ เดินต่อเลยค่ะ เรามีอะไร ให้ได้ซื้อบ้าง แตงโมลูกละ2 ยูโร วารุตาขอจัดเลยค่ะ ลูกละ2 ยูโรขอวารุตาจัดก่อนเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ของวารุตาแตงโม1ลูก วารุตานี้ค่ะเฟียสิก กิโลละ1ยูโร50กิโลละ50 บาทนี่ ลูกอย่างใหญ่โอ้ยสวยมากโอ้ยป้ายติดมือ โอ้ยติดมือ ส่วนตัวนี้ก็เรียกว่า Flachpfirsich เหมือนกันนะคะอะไรอีกกิโลละ50 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็50 บาทกิโลละ50 บาท50 บาท เก็บกันไปเลยค่ะ พอซื้อปั๊บพริกหวานหน่อยค่ะ กิโลละ1ยูโรค่ะ ได้แล้วพริกหวานได้แล้วแตงโมได้แล้วไปลุยกันร้านอื่นต่อกันเลยค่ะ ร้านนี้ขาย ของเก่า นี่หัวละ50ไม่ใช่50 บาท2ยูโร2ยูโรอย่างใหญ่มากเลยนะคะ2ยูโร70กว่าบาทนี่กินกันเป็นทั้งสัปดาห์เลยนะคะ ของวารุตาไม่ใช่สัปดาห์ค่ะ2 สัปดาห์กันเลยทีเดียวไปกันค่ะ อันนี้ นี่ค่ะมังโก1ยูโรค่ะ เดินต่อดูกันต่อเลยค่ะวันนี้ แตงโมเขาเขียนว่าลูกเท่าไหร่วารุตาขอดูอ๋อลูกละ2ยูโรเมื่อกี้วารุตาซื้อร้านโน้นแล้วค่ะลูกใหญ่ ถ้าร้านเสื้อผ้าถ้าขายแบบนี้คือราคาจะแพงนะคะ เราก็ต้องดูคนขายด้วย นี่ค่ะ แตงโมน่าจะลูก2ยูโรเหมือนกันอันนี้ก็น่าจะ2ยูโรค่ะลูกสวยจัง ไปดูร้านอาหารเช้ากันค่ะ ร้านนี้เขาก็ขายราคาไม่แพงนะคะ เชฟมาแล้ว อันละ1ยูโร1ยูโรทั้งนั้นเลยค่ะ วรุตาที่บ้านมีผลนี่ลูกสับปะรดเจออีกแล้วฮัลโหล Alles gut?
Alles gut bei dir? Alles
Ja, alles gut.
Alhamdulillah.
ทับทิมนะคะกิโลละ1ยูโร99ค่ะนี่ส้มกิโลละ1ยูโรอะโวคาโด1ยูโรหมายความว่าอย่างไรไม่รู้ นี่คือเมลอน น่าจะลูก1ยูโร1ยูโรวรุตาไปดูอาหารเช้าให้แฟนก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ร้านบางร้านก็ยังติดตั้งกันอยู่โอ้ยร้านนี้วันนี้คนเยอะอีกแล้ว ร้านขายอาหารเช้า ขอเข้าไปสักหน่อย ฝั่งนี้ก็มีแต่ขนม อันนี้เป็นขนมถั่วตัด อันละ1ยูโร50ค่ะ วรุตาขอซื้อตัวนี้ค่ะ3อัน1ยูโรค่ะแฟนชอบวรุตาก็ชอบค่ะได้แล้วค่ะของวรุตา2ยูโรค่ะ ได้อาหารเช้าของร้านนี้เรียบร้อยแล้วค่ะไปกันต่อเลยค่ะ บางร้านเขาก็ยังจัดร้านกันยังไม่เสร็จเลยค่ะ ร้านนี้ที่ บิลิกบิลิกบิลิก มาดูกันค่ะ นี่นะคะเป็น ลูกอมแก้ไอค่ะ4อัน1ยูโรค่ะ ส่วนกะทิของวรุตาก็ยังอยู่นะคะ1ยูโรค่ะ วันนี้มีรองเท้ามาขายด้วยค่ะ นี่คือขนมเค้กนะคะแพ็คละ1ยูโรค่ะ มี MM มาขายด้วยนะคะอันละ1ยูโรค่ะ MM ใครอยากกิน MM เชิญเลยค่ะ วันก่อนวรุตาซื้อขนม คาราเมลวัฟเฟลไปแฟนบอกว่าอร่อยจังเดี๋ยววรุตาซื้อไปอีกอันหนึ่งนะคะของหวานกินบ่อยไม่ดีนานๆกินทีก็ชื่นใจค่ะวรุตามาดูอีกรอบนะคะอันนี้คือยี่ห้อของวิกนะคะเป็นยา ก็เรียกว่าทาคอแก้เป็นหวัดตลอดเลยค่ะยี่ห้อนี้4อัน1ยูโรเดี๋ยววรุตาซื้อไปสักหน่อยค่ะเริ่มเต็มอีกแล้วค่ะไปกันเลยค่ะ ไปดูกันต่อมีอะไรให้วารุตามั่ง ยาวๆกันไปเลยค่ะ วันนี้ยังได้ของไม่เท่าไหร่ร้านนี้ขายถั่วนะคะ ร้านนี้ก็ขายข้าวนะคะ10ยูโร ร้านนี้ขาย เสื้อผ้า ไปค่ะ ไปกันต่อเลย มีอะไรให้วารุตามั่ง วันนี้ผักยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะ ร้านนี้ก็ขายเสื้อผ้ามือสอง แต่ร้านนี้ขายแพงมาก ตัวละเป็น10 ยูโรเลยนะคะ เจ้าของร้าน ได้ยินเสียงมาถึงที่นี่เลยค่ะ เสียงเขาชัดเจนมาก ขอรุตาแวะร้านขายของมือสองนี้หน่อยค่ะ รุตาซื้อแตงโมไป1ลูกเนื้อแดงลูกเล็กนี่นะคะ ลูกละ1ยูโรค่ะ สาวรสนี่นะคะ กิโลละ2ยูโรค่ะ ไปค่ะ วารุตาขอไป ดูผักสักหน่อย มีอะไรให้วารุตามั่ง แตงกวากิโลละ1ยูโร30นี่คือลูกเฟียสิกค่ะ ซื้อแตงกวากิโลละ1ยูโรค่ะ แตงกวาลูกเล็กๆค่ะ ไปต่อเลยค่ะ วันนี้วารุตายังไม่ได้ผักเลยนะคะ ได้แต่ผลไม้แล้วก็อาหารเช้าให้แฟนค่ะ วารุตาขอซื้อแครอทหน่อยค่ะ กิโลละ1ยูโรค่ะ ไปค่ะ เต็มรถแล้วค่ะ เต็มรถก็กลับบ้านกันค่ะ ไมรูเบอร์นี่นะคะ 50 เซนค่ะ รุตาซื้อมะเขือเทศ 1 กิโล 1 ยูโรนี่นะคะ ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วค่ะ เต็มอีกแล้วค่ะ วันนี้จะหนักแตงโมมาก อย่างนั้นไปกันค่ะ กลับบ้านกันได้ของเต็มรถแล้วค่ะ บรรยากาศมุมนี้วันนี้ค่อนข้างคึกคักจริงๆเลยค่ะ เดินไปเดินมาเจอเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกับฟารุตาเขาก็มาซื้อของที่ตลาดนัดด้วยค่ะ ก็บอกว่าราคาถูกกว่าที่ในห้างซะอีกว่าอย่างนั้นเพิ่งรู้ วารุตาก็เขารู้จากแฟนวารุตาบอกนะคะ เขาก็เลยมาซื้อที่นี่ ก็สำหรับวันนี้วารุตาก็เต็มรถเข็นเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะ ไปดูกันอีกทีว่าวารุตาได้อะไรมาบ้างสำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนดูแล้ว อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งคู่ด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็คอยสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องไปก่อนเดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย